กัวลาลัมเปอร์ เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรม อาหารและที่เที่ยวสุดอลังการ วันนี้นะครับ ผมจะพาพวกเราทุกคนไปดู เก้า สถานที่ที่ต้องไปให้ได้ ถ้าคุณมาเที่ยวที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวสถานที่แรกนะครับ บอกเลยว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของกัวลาลัมเปอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นกันที่แลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของกัวลาลัมเปอร์นะครับ นั่นก็คือ Petronas Twin Towers หรือตึกแฝดเปโตรนัสนั่นเองครับ ที่นี่เคยเป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกครับ ที่นี่สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร และเชื่อมกันด้วยสะพานลอยสกายบริดจ์ที่อยู่ระหว่างชั้น สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง ครับผม ซึ่งเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วยนะครับ และเวลากลางคืนนะครับ ตึกนี้จะเปิดไฟสวยมากๆเลยละครับ ถ้าทุกคนอยากได้รูปสวยๆ แนะนำให้มาตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ตกเลยครับ และถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์นั่งรถบัสชมเมืองตอนกลางคืนนะครับ ก็สามารถนั่งรถบัสชมเมืองได้ด้วยครับผม และข้างๆตึกแฝดนะครับ ก็คือ KLCC Park หรือสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เป็นเหมือนโอเอซิสกลางเมืองเลยล่ะครับ ถ้าเรามาเดินเล่นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น อากาศกำลังดีมากๆเลยครับ เหมาะสำหรับการถ่ายรูป พักผ่อนหรือออกกำลังกายครับ และไฮไลท์เด็ดตอนกลางคืนก็จะมีการแสดงน้ำพุแสงสีที่ Symphony Lake ทุกวันเลยครับผม และสำหรับสายช้อปปิ้งห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับ Pavilion Mall ห้างหรูใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ ที่นี่มีแบรนด์ระดับโลกเยอะมาก ทั้ง Gucci Louis Vuitton Prada หรือจะเป็นร้านขนมของฝากก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยครับ และอีกจุดหนึ่งที่ต้องไปคือ Food Republic ชั้นใต้ดินนะครับ ที่ได้รวบรวมของอร่อยทั้งมาเลจีน ญี่ปุ่น และอาหารนานาชาติหลากหลายเลยล่ะครับ จาก Pavilion Mall นะครับ เดินเชื่อมไปยัง Saloma Link Bridge สะพานสุดล้ำที่เปลี่ยนสีได้ครับผม ซึ่งสะพานแห่งนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างย่านกัมปงบารู ซึ่งเป็นย่านเมืองเก่า เชื่อมเข้ากับย่านเมืองใหม่ของกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับผม เปิดให้ชมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีค่าเข้าชมครับ แนะนำให้มาช่วงค่ำๆนะครับ เพราะว่าแสงสวยมากๆเลยล่ะครับ และถ้าพูดถึงอาหารนะครับ ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ Jalan Alor ถนนสายสตรีทฟู้ดชื่อดังที่สุดของกัวลาลัมเปอร์ครับผม ที่นี่นะครับเต็มไปด้วยร้านอาหารท้องถิ่น ทั้งซาเต๊ะ บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยว และของกินแปลกๆ เช่น หอยทอดสไตล์มาเลครับผม แนะนำให้มาช่วงเย็นครับ เพราะว่าคนเยอะบรรยากาศนี่คึกคักมากๆเลยล่ะครับ และที่หนึ่งที่ต้องไปนะครับผม นั่นก็คือ Batu Caves นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นวัดฮินดูที่สำคัญที่สุดในมาเลเซีย ที่นี่นะครับมีจุดเด่นก็คือจะมีบันไดสีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้น นำขึ้นไปสู่ถ้ำหลักครับ พร้อมทั้งรูปปั้นพระขันธกุมารที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม สูงถึง สี่สิบสองจุดเจ็ด เมตร ภายในถ้ำนะครับก็จะมีวัดฮินดูและประติมากรรมอันงดงามมากๆครับ เหมาะสำหรับการมาสักการะและการถ่ายรูปครับผม แต่ระหว่างทางนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามีลิงเยอะมากๆครับ ถ้าอยากหาที่นั่งชิลๆหรือใครที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ แนะนำให้มาที่ BookXcess ตั้งอยู่ที่ตึก Rexkl ครับผม เดิมทีเป็นโรงภาพยนตร์เก่าแก่นะครับ ที่มีอายุกว่าร้อยปี และหลังจากที่โรงภาพยนตร์นี้ปิดตัวลงนะครับ อาคารก็ได้รับการปรับปรุงรีโนเวทใหม่ โดยผสมผสานความทันสมัยให้เข้ากับความคลาสสิกของโครงสร้างเดิมครับผม ที่นี่นะครับเป็นร้านหนังสือที่ตกแต่งได้สวยงามมากๆ มีหนังสือภาษาอังกฤษเยอะ ราคาถูกกว่าปกติ และมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆครับ และตลาดอีกที่หนึ่งที่ต้องมานะครับ นั่นก็คือ Petaling Street หรือไชน่าทาวน์ของกัวลาลัมเปอร์นั่นเองครับ ที่นี่มีร้านขายของที่ระลึก อาหารสตรีทฟู้ดและของถูกมากมายเลยครับ ถ้าใครชอบกินชาไข่มุก หรืออาหารจำพวกติ่มซำอันนี้ต้องมาลองให้ได้ครับผม แนะนำให้มาในช่วงค่ำๆนะครับ เพราะว่าเรามาเร็วเกินครับ ร้านบางร้านยังไม่เปิดเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้ามีเวลาแนะนำให้ทุกคนขึ้นไปที่ Genting Highlands นะครับผม เมืองบนภูเขาที่อยู่ห่างจากกัวลาลัมเปอร์เพียงหนึ่งชั่วโมงเองครับ ซึ่งที่นี่มีทั้งห้างสุดหรู คาสิโน และสวนสนุกที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยแหละครับผม และไฮไลท์ที่ต้องลองคือ Genting Sky World สวนสนุกกลางแจ้งที่ใหญ่และเพิ่งเปิดใหม่ครับผม และนี่ก็คือเก้าที่ห้ามพลาดในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับผม ซึ่งแต่ละที่ก็มีเสน่ห์และความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบที่ไหนกันบ้าง หรือมีที่อื่นแนะนำอีกไหมครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยครับ